กับการประชุมที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์นะคะ ตอนนี้รัฐบาลฟิลิปปินส์ก็กำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งสำคัญนะคะ กับการดูแลความปลอดภัยให้กับบรรดาผู้นำประเทศที่เดินทางไปเข้าร่วมการประชุมเอเปก Summit นะคะ โดยความท้าทายดังกล่าวก็เพิ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุวินาศกรรมกลางใจกลางกรุงปารีสค่ะ สำนักข่าว AP รายงานนะคะบอกว่ารัฐบาลฟิลิปปินส์ภายใต้การนำของประธานาธิบดีเบนิโน อากิโนก็ได้ออกคำสั่งค่ะระดมกำลังทั้งทหารตำรวจ และก็เจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัยของฝ่ายพลเรือนกว่า 30,000 คนนะคะเข้าทำหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยทั่วกรุงมะนิลาเมืองหลวงของประเทศ ซึ่งกำลังทำหน้าที่นะคะเป็นสถานที่ในการจัดการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกที่จะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการในวันนี้ แล้วก็วันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยรอบกรุงมะนิลาแล้ว กองกำลังผสมด้านความมั่นคงของฟิลิปปินส์ก็ยังต้องรับหน้าที่ค่ะในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับบรรดาผู้นำตลอดจนเหล่าผู้ติดตามจากทั้ง 21 ประเทศของสมาชิกกลุ่มความร่วมมือเอเปกด้วย
ค่ะซึ่งนั่นก็ส่งผลให้การเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกในครั้งนี้นะคะเป็นปฏิบัติการด้านความมั่นคงที่อาจจะเรียกได้เลยนะคะว่าใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีของฟิลิปปินส์ค่ะด้านนายริคาโด มาเกสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฟิลิปปินส์นั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่ากองกำลังผสมด้านความมั่นคงของเขามีความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบรวมถึงการก่อการร้ายตลอดจนภัยธรรมชาติทุกชนิด พร้อมกันนี้ค่ะก็มีการออกคำสั่งนะคะไม่ให้ประชาชนในกรุงมะนิลาที่มีใบอนุญาตถือครองอาวุธปืนพกพาอาวุธในครอบครองของตนเองออกนอกเคหสถานตลอดทั้งสัปดาห์นี้รวมทั้งยังมีการสั่งห้ามการจัดการเดินขบวนหรือประท้วงในทุกรูปแบบในบริเวณที่ใกล้เคียงกับสถานที่จัดการประชุมค่ะซึ่งคำสั่งห้ามและปฏิบัติการด้านการคุ้มกันที่เข้มงวดและก็หนาแน่นเช่นนี้เกิดขึ้นหลังจากที่กรุงปารีสได้เกิดเหตุวินาศกรรมเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะทางการฟิลิปปินส์ก็ยังมีการสั่งยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศเลยนะคะพร้อมทั้งมีคำสั่งให้กองกำลังตรวจทั่วประเทศกว่า 160,000 คนรวมถึงกองกำลังทหารอีกกว่า 125,000 คนนะคะเตรียมความพร้อมในระดับสูงสุดอยู่เสมอเพื่อที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันแล้วก็เนื่องจากนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงของหลายสำนักนะคะต่างก็ออกมา ร่วมกันนะคะแสดงความกังวลบอกว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงของฟิลิปปินส์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหน่วยงานที่มีงบประมาณสนับสนุนที่น้อยที่สุดชาติหนึ่งนะคะในภูมิภาคอาเซียนก็อาจจะต้องประสบปัญหาในการรับมือกับภัยคุกคามที่อาจจะมาจากทั้งบรรดากลุ่มกบฏฝ่ายซ้ายรวมถึงเหล่านักรบอิสลามกลุ่มต่างๆที่อาจจะช่วงนี้อาจจะเคลื่อนไหวแล้วก็ก่อความรุนแรงด้วยค่ะ